อันนี้แหละเขาเรียกว่าพลังงาน feminine ทุกคน เพราะว่าบางทีบางทีผู้หญิงอ่ะเนาะเนื่องจากเก่งอ่ะเก่งแหละ ก็ออกไปไปทางด้านการพัฒนาตัวเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเออไปถูกไปรับชุดข้อมูลมาว่ามาว่าต้องทำเยอะๆนะ ถึงจะสำเร็จต้องพยายามกว่าเขานะ ถึงจะสำเร็จ ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นยังไงสองปีสามปี เรายังไม่สำเร็จอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะผู้หญิงไปวิ่งวิ่งผิดเลนไงทุกคน เออ จึงก็เลยอยากจะชวนทุกคนน่ะ กลับมาสู่ ชวนทุกคนที่เป็นผู้หญิงเนาะกลับมาเปิดโหมดรับของตัวเอง กลับมาเปิด เอ่อ ใช้โหมดรับอ่ะ ด้วยพลังงานของตัวเองก็คือ ถ้าเราเหนื่อยจากข้างนอกแล้วอ่ะ ให้เรากลับมาพัก การที่เราไปข้างนอกไปต่อไม่ได้เราเราเราต่อสู้ไล่ล่ามากี่ปีแล้วมันไม่ไหวอ่ะ แล้วมันไม่ได้ทักทีอ่ะ โลกกำลังจะบอกว่าให้เราอ่ะ กลับมาพักก่อน เออในวันที่มันเหนื่อยมันล้ามันเต็มทีแล้วเราเจออุปสรรคต่างๆนานา วันนั้นน่ะ energy เรามันมันอยู่ข้างล่างทุกคน แล้วมันไม่มีมันไม่สามารถที่จะเอาเอาอะไรมาวิเคราะห์ว่าอันไหนดีอันไหนควรทำต่อ แล้วมันก็ไม่มีแรงอ่ะ ที่จะเดินต่ออ่ะ ยังไงข้างนอกอ่ะ มันก็ไม่เห็นผลแล้วตอนเนี้ย เออ โลกกำลังจะบอกว่าให้เราอ่ะกลับมาข้างใน กลับมาพักก่อน กลับมานอนนอนนอนให้หลับ หลับให้ลึก หลับให้แบบมีประสิทธิภาพก่อน กลับมากินอะไรที่เป็นพลังชีวิตเพื่อเพื่อยกคลื่น vibration ให้สูงก่อน เราถึงจะเดินต่อไปได้ เพราะถ้าเรายังยังอ่อนแรงอยู่อะทุกคนไม่ว่าข้างในข้างนอกอะมันเลยไม่ไม่สามารถที่จะไปแบบทำอะไรได้ดีได้อะอันนี้ทุกคนเก็ตไหม ทีนี้ก็เลยอยากจะบอกเนาะการเปิด การเปิดโหมดรับอะในในกฎของ Manifest ใช่ไหมทุกคนเขาจะมีการขอเชื่อแล้วก็รับ เอ่อหรือจะถ้าเป็นอีกคำหนึ่งก็คือจะเป็น be do have ใช่ไหม be คือการเป็น การเป็นเสร็จแล้วก็คือ do do คือการทำคือเราเราเราขอแล้วเราเชื่อ เราเชื่อเราถึงทำไงทุกคน ทีนี้ข้อที่สามที่ทุกคนติดอ่ะที่คนที่ทุกคนอ่ะ รับไม่เป็นอ่ะ ข้อสามคือการการรับนี่แหละ คือทุกคนรับไม่เป็น คือทุกคนพอทุกคนส่งส่งสัญญาณหรือว่าส่งความรู้สึกออกไปว่าเราต้องการอะไรใช่ไหม เสร็จแล้วเราเชื่อ เราเชื่อว่าเราจะได้สิ่งนั้นโดยผ่านการลงมือทำแต่อันที่สามน่ะ เราอ่ะ เราอ่ะ รับไม่เป็น เพราะการรับอ่ะคือการปล่อยวาง ทีนี้เราเราพอเราทำไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผลมันไม่มาสักที นั่นแหละ เราปล่อยวางไม่เป็น การปล่อยวางคือให้เรากลับมา กลับมาดูแลดูแลฐานกายเราก่อนนะทุกคนพอเราทำเราเหนื่อยใช่ไหมพอเราเหนื่อยอ่ะเราเราจะเกิดการท้อแต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็มาเยียวยาตัวเอง โดยการแบบ มามาให้อะไรกับตัวเองอ่ะมา มาทำให้ฐานกายมัน มันมันแข็งแรงฐานกายฐานใจมันแข็งแรงเพื่อที่จะไปรับในสิ่งที่เราทำได้อ่ะเออเนี่ยคือการเปิดโหมดรับของผู้หญิง คือการวางใจทุกคน ถ้าเราทำถ้าเราแบบ เอ่อต้นเหตุเราทำดีแล้วอ่ะ เพราะนั้นผลอ่ะทุกคนต้องวาง การวางคือเราไปใช้ชีวิตเราไปกินอะไรที่เราอยากกินเราไปทำสวย จริงๆอ่ะการการยกคลื่นไวเบรชั่นของผู้หญิงง่ายมากคือไปทำสวยไปกินในสิ่งที่เราชอบ หรือว่าไปเดินชิลๆตามทะเลไปไปตามธรรมชาติอ่ะอันนี้จะยกคลื่นได้เร็วมากทุกคน เออจะยกคลื่นได้เร็วมาก ส่วนใหญ่เราจะติดข้อข้อข้อสามคือคือการรับ เพราะว่าพลังงานของการรับนะทุกคนเราทำเออพลังงานเออเขาเรียกว่า คือการทำอ่ะเราทำมามากแล้วทุกคน เราทำมามากแล้วแล้วให้เราวาง ทีเนี้ยพลังงานของการรับอ่ะคือ เรารับไม่เป็นใช่ไหมเราจึงจำเราจึงต้องมาเปิดโหมดเนี้ยเพื่อให้เรากลับมาสู่พลังงานต้นกำเนิดพลังงานต้นกำเนิดคือก็คือการที่เราอ่ะ กลับมา กลับมาดูว่าเราชอบอะไรเรากินอะไรเราอยากพักไหมเราไปพักเราทำมามากแล้วเราไปพักบ้างก็ได้เพื่อที่จะให้โลกอ่ะหรือว่าให้จักรวาลหรือว่าให้ธรรมชาติอ่ะเขาเยียวยาเราหรือว่า ส่งส่งในสิ่งที่เราต้องการอ่ะกลับมาหลังจากที่เราทำมามากแล้วอ่ะอันนี้ทุกคนเก็ตไหมคะ ผู้หญิง จึงตอนเนี้ยจึงใช้พลังงานไปในเลนผู้ชายซะเยอะเพราะว่าเป็นกระโดดมาเป็นเจ้าของธุรกิจเอ่ยออกมา มีลูกน้องที่จะต้องจัดการเอ่ยเนี่ยคือความเป็นผู้หญิงอ่ะเราเราอ่ะใช้ energy ของฝั่งฝั่งผู้ชาย ใช่ไหมคะที่แบบใช้ใช้แรงกายต้องทำต้องพยายาม ซึ่งมันมันผิดเลนไม่ใช่ว่ามันผิดไม่ใช่ว่ามันไม่ถูกนะคะแต่มันก็ผิดเลนสำหรับพลังงานผู้หญิง ส่วนพลังงานผู้หญิงอ่ะเขาก็จะเป็นพลังงานดึงดูดจะจะทำเสร็จแล้วจะ เอ่อจะอยู่เฉยๆสวยๆไปทำสวยรอรับได้เลยอ่ะทุกคน เออเพราะว่าเราทำมาเยอะแล้ว ทีนี้การกลับมาสู่พลังงานต้นกำเนิดของผู้หญิงคือกลับมากลับมาเยียวยากลับมาให้อภัยกลับมาทำให้ตัวเองสวยกลับมาดูว่าตัวเองชอบกินอะไร เออแล้วให้รางวัลกับตัวเองอันเนี้ยคือการที่เราเปิดรับเพราะเราทำแล้วใช่ไหมทุกคนเราทำพอแล้วเราวางไว้ก่อน เออแล้วเราจะมาเปิดโหมดรับโหมดรับคือเรากลับมากลับมาที่ตัวตนข้างในกลับมาที่พลังงานต้นกำเนิดเราคือความเบาสบาย เราไปกินอะไรที่เราอยากกินเราอยากพักเราอยากไปเดินทะเลเราอยากไปเดินธรรมชาติเราอยากไปทำสวยเนี่ยคือการเปิดโหมดรับของพลังงานผู้หญิง เออมันมันเลยที่ผ่านมาเราเลยเหนื่อยไงทุกคนเพราะเราเราไปไล่ล่าในเลนผู้ชาย ซึ่งผู้ชายมีมีแล้วแล้วแล้วมันเกิดการไม่สมดุลน่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ